การที่เมีย ขอร้องเมียก็คือภรรยานะศัพท์มันสวยนะ เมียกับภรรยาอันเดียวกันนั่นแหละ ขอร้องให้สามีทำการเลิก รบเร้าให้ทำการเลิก ทีนี้สามีตัดความรำคาญก็เลยบอกเลิก ถามว่าการเลิกนั้นตกตอลักหรือเปล่า <laughs> พี่น้องครับ การที่ท่านถามว่าภรรยารบเร้า ภรรยา ทำความรำคาญ เพื่อจะให้ท่านเลิกเขา ท่านก็เลยเลิกบอกเลิกเขา บอกตอละเขา บอกยาเขา ซึ่งท่านถามว่าการเลิกลักษณะอย่างนั้น ตกตอลักหรือเปล่า พี่น้องครับ ในกิตาบฟิกทั่วไปกรณีเช่นนั้น ตกเด็ดขาด ที่ไม่ตก ก็คือ เอาปืนจี้หัว เอามีดจี้คอ เอาอะไรก็ตามถ้าเราไม่เอ่ยคำว่าเลิกเราเกิดอันตรายต่อร่างกายหรือชีวิต นั่นแหละการเลิกลักษณะอย่างนั้นแหละที่ไม่ตก แต่ถ้ารบเร้าไอ้นี้มันไม่ได้เกิดอันตรายอะไรมันแค่รำคาญ เลยศาสนาถือว่าไม่ใช่ความอันตรายของท่านเมื่อไม่อันตรายการที่เราเอ่ยคำว่าตอลัก ออกไปนั้นจะถูกคิดทันที เพราะมันไม่เข้าในการบังคับการบังคับนี้จะเข้าในการบังคับถ้าเราไม่พูดตอลัก เราเลือด ตกยางออกเราอาจจะเสียชีวิตไอ้นั่นคือบังคับ นักเลงหัวไม้ มาชอบภรรยาเราสวยงาม ก็เลยเอาปืนมาจี้เราให้เราเลิกภรรยาเสีย ถ้าเราไม่เลิก แกว่านายไม่รอดแน่วันนี้เนี่ย เราก็กลัวตายเราก็เลยเลิกการเลิกลักษณะอย่างนั้นแหละคือไม่นับว่าตกตะลัก แต่ถ้าแค่เมียท้ามึงแน่จริงเลิกกูสิทีนี้เราปัญญาอ่อนด้วยเลิกทีนี้พ้นเลยทีนั้น นั่นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ เพราะ การที่เมียขู่เมียท้าเมียอ้อนวอนหรือเมียลายไม้ในแค่คำพูดนั้นนะมันไม่ได้อันตรายอะไรกับเรา เราเจ้าของตอลักให้เราอย่าพูด ทุกอย่างมันจะไม่เกิดตอลัก เมียจะพูดวันสัก100 หนว่าตอลักตอลักมันไม่มีผล นะนั่นจำให้ดีนั่น เลยสิ่งที่ท่านถามว่าเมื่อภรรยารบเร้าให้หย่าร้าง จนเราเกิดรำคาญเราคนเป็นสามีเลยพูดออกคำว่าตอลักออกไปนี้ จะถูกคิดทันทีตามความเป็นจริง หนึ่งก็ตกหนึ่งเอ่ยสองก็ตกสองเอ่ยสามก็ตกสาม ถ้าไม่เอ่ยก็ถือว่าตกหนึ่ง เลยก่อนที่เราจะเอ่ยคำนี้เราต้องบวกลบคูณหารให้มันชัดเจน แต่โดยมนุษย์ทั่วไปนี้จะเอ่ยคำนั้น ไม่ทันที่จะคิดมักจะเอ่ยตอนที่ อารมณ์มันร้อน พอมันเย็นนั่นแหละมันจะทำให้เกิดความเสียดายเกิดความเสียใจขึ้นมา ตอนร้อนน่ะปกติของมนุษย์เนี่ย ตอนที่มันร้อนน่ะภูเขาทั้งลูกเหมือนมันเผาวอดนะ แต่เวลามันเย็นลงมาเนี่ย กระดาษสักแผ่นมันก็เผาไม่รอดไม่ติดไฟด้วยซ้ำไปนะ อารมณ์มันเปลี่ยนเร็วถึงขนาดนั้นนะนั่นคือความเป็นมนุษย์ เลยเราต้องรู้ ใจรู้ทันเกม อารมณ์ของตัวเองตอนเราจะคุมมันอยู่ ไอ้เรื่องท้าเรื่องบนมาเรื่องธรรมดาของผู้หญิง นั้นเป็นสิ่งที่โดยทั่วไป อัลลอฮ์สร้างผู้หญิงนั้นนะจะเก่งในวาทศิลป์จะเก่งในคำพูดเก่งในวาจา แต่พละกำลังของเขานี้จะตามหลัง ผู้ชาย ความคิดความอ่านของเขาก็จะตามหลังผู้ชายแต่ถ้าเรื่องปากนั้นนะเขาจะนำหน้าแน่นอน นั่นคือทั่วไปนะครับไม่ใช่ทุกคน